ครับพบกันในเบรกที่2ครับกับรายการทนายหน้าใสไทยรุ่นใหม่รองภัยสังคมครับ ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่ามีปัญหาปรึกษานะครับในเบรกที่2เนี่ยเราเปิดสายปรึกษาทางข้อกฎหมายเลยนะครับกับท่านผู้ชมที่ว่าอาจจะมีปัญหาแล้วก็โทรมาสอบถามได้ยังไม่มีปัญหา
อืม
ก็สอบถามได้เช่นกันเพราะบางทีการที่รู้ข้อกฎหมายไว้ก่อนเนี่ย
ครับ อืม
ก่อนที่จะเกิดปัญหาเนี่ยดีกว่าซะอีกนะครับ
ครับ
ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 02 338 3834 ถึง 6 นะครับ
อืม
02 338 3834 ถึง 6 นั่นเอง
อืมนะครับ
นะครับ
โดยเฉพาะบางทีไม่ใช่เรื่องเฉพาะเรื่องของชาวบ้านเท่านั้นนะครับจริงๆทั้งในเรื่องของผู้ประกอบการเรื่องของอะไรเงี้ยจริงๆถ้าเราสามารถ วางแผนหรืออะไรตรงนี้ได้ก่อนทั้งหมดเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับ
ครับ มีสายครับทางบ้าน
มีสายโอเค
สวัสดีครับคุณสมชาย
ครับผม
ครับจากจังหวัดไหนครับ
จากโคราชครับ
ครับ
ครับ
สอบถามได้เลยครับ
พอดี น้องชายไป ถือว่าไปขโมยน้ำมันเขานะครับ ไปขายคราวนี้ ตัวเจ้าของเองจับได้นะครับ
ครับ
คราวนี้เขาก็ ปรับ จำนวน200,000 บาทซึ่งมูลค่าประมาณสัก 2-3 หมื่นนะครับที่ของเขานะครับ
ไปขโมยอะไรนะครับอีกครั้งน้ำมัน
น้ำมันใช่ไหมฮะ
ครับเป็นน้ำมันเป็นบินน้ำมันนะครับไปขึ้นน้ำมันที่
ครับ อืม
8 ริ้วครับฉะเชิงเทราครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้ตัวเจ้าของเขาจับได้แล้วก็ ปรับ ค่าเสียหายเป็นเงิน200,000 บาทนะครับผม
ครับ
แล้วน้องคนนี้คือเป็นลูกจ้างเขาหรือเปล่าหรือว่าเปล่าเลยเป็นคนนอกเลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย
ไปทำงานร่วมครับ
ก็คืออ๋อไปทำงาน
ครับผม
อืมนะครับ
ครับแล้วคราวนี้คือเป็นช่วงระหว่างที่เขามอบของนี้มาให้หรือว่า
อืม
ไม่ได้มอบมาเลยครับตอนที่เราเอาทรัพย์ของเขาไปอ่ะ
อืมอืมตอนนี้ข้อได้จริงมันต่างกันนะต้องบอกให้ชัดเจนตรงนี้
ใช่ จะได้เป็นยักยอกหรือเป็นลักทรัพย์จะได้แยกได้ครับ
อืม
เขาแจ้งลักทรัพย์นะครับยักยอกทั้งยักยอกทรัพย์ทั้งสองอย่างนะครับผม
อ๋อ
ตอนนี้เรื่อง
ครับ
มันอยู่ที่โรงพักนะครับก็ลงบันทึกประจำวัน
ครับ
ว่าปรับเงินเป็น200,000 บาทนะครับแล้วก็ตอนนี้ยึด รถดำนะครับแล้วก็รถปิกอัพเป็น2 คันทั้งหมด2 คันนะครับผม
ครับ
เพื่อเป็นหลักประกันเพื่อที่จะ ให้เราหาเงินไป
อืม
เขาเรียกว่า ถอนประกันไอ้ถอน
ครับ
คดีความออกจากโรงพักนะครับผม
ครับ
อืม
นี่ผมอยากรู้ว่า
อืม
เราจะทำยังไงที่จะ เอา รถเราออกได้นะครับ แล้วก็อยากประนีประนอมว่า ขอลด ค่าเขาเรียกว่าค่าเรียกร้องนะครับค่าเสียหายของเขาอ่ะ
อืมอืม
สักเหลือสักแสนนึงก็เรามีกำลังหานะครับผม
แสดง ครับ
โอเค
แสดงว่าแบบนี้คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมองว่าเป็นยักยอก
อ่า ผมมองว่าน่าจะเป็นยักยอกเขาถึงมีการยอมความกันได้
เป็นยักยอก ถึงมีการยอมความกันได้
อืม
และคราวนี้แสดงว่ามีการลงบันทึกประจำวันถามว่าตรงตัวเงิน
ครับ
200,000 บาทเนี่ยได้ลงในบันทึกประจำวันไหมครับ
มีบันทึกประจำวันครับผม
ว่าจะจ่าย 200,000 บาทแล้วจะไม่ติดใจเอาความกันถูกไหมครับ
ครับผม
เนี่ยครับไอ้ตรงที่บอกว่าจะจ่าย 200,000 บาทโดยไม่ติดใจเอาความเนี่ยตรงนี้มันเป็นตัวสัญญาประนีประนอมยอมความมาในตัวเลยครับ
อ๋อ
ใช่ดังนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
คือถ้าเราทำครบเงื่อนไขคือจ่าย 200,000 เขาก็จะไม่ติดใจเอาความเขาก็จะคืนของให้แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ครับ
<coughs> เราบอกว่า 200,000 นี้แพงไป
อืม
เราติดต่อไปยังผู้เสียหายครับก็คือทางเจ้าของทรัพย์นะครับ
เจ้าของทรัพย์เจ้าของน้ำมันอ่าครับ
ลองต่อรองเขาดูใหม่แล้วให้บันทึกกันใหม่จาก 200,000 จะเป็น
ครับ
150,000 หรือ 100,000 บาทอันนี้ย่อมทำได้เช่นเดียวกันครับ
ครับหรือจะผ่อนจ่ายอะไรเงี้ยก็คือถ้าเขายอมนะครับก็คือโอเคเรามีก้อนก้อนหนึ่งแล้วที่เหลือเนี่ยเรายอมเนี่ยผมว่ามันก็โอเค
ครับ
ครับ
ครับ อ๋อถ้าเราไม่สามารถที่จะลองเรียนไปทางอื่นได้ใช่ไหมครับเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
หมายถึงว่าอาจจะมีคนกลางเข้าไปไกล่เกลี่ยใหม่อะไรนี้
ได้ครับก็คนกลางที่เรามั่นใจเข้าไปได้ครับหรือเขาเอาคนกลางที่มั่นใจเข้ามาได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยก็ได้เช่นเดียวกันครับ
อ่า ครับ อืม
ได้เลยครับ
ครับ
แต่ว่าต้องเป็นคดียักยอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ลักทรัพย์เนี่ยมันยอมความกันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตำรวจกรณีแบบนี้บอกว่าให้ลงบันทึกประจำวันว่า 200,000 บาทแบบนี้แสดงว่า
อืม เขามองว่าเป็น
พฤติการน่าเป็นยักยอกครับ
ตำรวจก็เลยไม่กล้าลงเป็นลักทรัพย์เอาไว้
ครับ
นะครับ
อ๋อเพราะว่าเป็นลักทรัพย์เกิดเป็นคดีอาญาไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่คือ
มันอาญาทั้งสองอัน
ทั้งสองอย่างเป็นอาญาครับแต่ยักยอกเป็นความผิดอันยอมความกันได้แต่ถ้าเกิดว่าลักทรัพย์เนี่ยเป็นอาญาแผ่นดินซึ่งต้อง
อ๋อครับ
ยอมความไม่ได้อ่า
ดำเนินคดีไปยอมความไม่ได้
ครับ
อืม
ครับ
ก็สรุปว่าอยู่ที่เราไกล่เกลี่ย
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับก็ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นการไกล่เกลี่ยมารอดหมดแล้วครับที่บอกว่าจ่าย 200,000แล้วไม่เอาความนี่คือไกล่เกลี่ยครั้งที่1แล้วครับ
อ่า ครับ อืม
เป็นประนีประนอมยอมความครั้งที่1แล้วแต่ถ้าเกิดเขายอมลดกว่านี้ ก็ลองให้เขาบันทึกใหม่ได้ครับ
อ่า ครับก็คือว่าเราเอาเงินไปเลยแล้วบอกเขาเนี่ยถ้าเอาเท่านี้เราจ่ายให้ทันทีเลยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็ยอม
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
ใช่
เพราะมูลค่าความเสียหายเขาจริงๆแค่20,000ถูกไหมที่เมื่อกี้ที่บอก
ประมาณ20,000กว่า
ครับนั่นแหละแต่
แต่ว่า
ครับ
ตามกฎหมายแล้วยกทรัพย์สามารถปรับเป็น ถ้าว่าประมาณ20,000คิดถ้าคิดยอด20,000ก็10 เท่า200,000นะ
ครับ
ครับ
จริงๆจริงๆไอ้การที่เขาตั้งค่าปรับของเขาเอง10 เท่าเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่กฎหมายนะครับ
มันปรับความจริงมันปรับไม่ได้
มันปรับไม่ได้นะครับคนที่ปรับได้จริงๆต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไม่ใช่ทางเจ้าของทรัพย์แต่ที่เขาไปเขียนกันเองว่าโอเคว่าถ้าใครเอาของไปจะปรับ10
ครับ ครับ
เท่าเนี่ยถือจริงๆไม่ถือว่าไม่มีสภาพบังคับนะ
ใช่
แต่เป็นการขู่แล้วเขาก็เอาตัวเนี้ยมาต่อรองกับเราว่าถ้าคุณไม่ยอมจ่าย10 เท่า
เขาก็ดำเนินคดีอาญา
งั้น เขาจะดำเนินคดีอาญา
ใช่
นะครับเพราะ
แต่ความจริง 200,000 เนี่ยค่อนข้างจะสูงเกินไปผมก็แนะนำให้ไปต่อรอง
ใช่ เออ ฮัลโหลครับนะผมก็ว่าแนะนำให้ต่อรองนะเพราะจริงๆถ้าถามว่าถ้าดูตามความผิดจริงๆยักยอกเนี่ยนะครับโทษปรับแค่6,000นี่
ครับผม
ใช่
อันนี้คือของตำรวจนะอันนี้คือปรับเข้ารัฐ
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเจรจาได้ผมว่าสัก100,000อะไรเงี้ยก็น่าจะคุยกันได้
ครับ
อ๋อครับครับผม
นะลองดู
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นะ
สายที่
อ่า
ครับคุณยุพิน
สวัสดีครับ
จังหวัดระยองค่ะ
โอเคครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือเมื่อวันที่7 มกราคมต้นปีนะคะ
ครับ
เด็กชายณัฐพลอายุ16ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ชนปิกอัพอะค่ะ
ครับ
ปิกอัพคงจะเลี้ยวตัดหน้าเข้าซอยอะเพราะว่าขับเลนซ้าย และตอนนี้ ทางประกันเนี่ยจะให้เรารับผิดชอบจ่ายชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
ครับ
ทำไมทางประกันถึงให้เราชดใช้ครับ
เขาบอกว่าเราเป็นฝ่ายชนเขา แต่เด็กเนี่ยคือรถปิกอัพชนตรงช่วง เติมน้ำมันนะคะ เพราะรถปิกอัพมันเลี้ยวเข้าซอยและเด็กเขาขับเลนซ้าย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเราผิดแล้วก็เขาก็โทรตามแม่ให้ไปรับเด็กที่โรงพยาบาล
อืม ครับแล้ว
แต่เราไม่เห็นที่รถชนไงฮะ
ครับ
แต่ให้เราไปรับเด็กที่โรงพยาบาลไปหาหมอ
อืมอืม
เพราะเราก็ไปรับไปค่ะแล้วก็ตำรวจก็บอกว่าให้พาเด็กไปเอ็กซเรย์เพราะเด็กอ่ะกระเด็นลอยข้ามเก๋งรถไปตกอีกฝั่งหนึ่ง
แล้ว
แล้วก็ทางผู้ชนน่ะรถปิกอัพเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่รถเขาเสียหาย
อืม
ครับ
แล้วก็เขาเรียกประกันเข้ามาเคลียร์ประกันให้เราชดใช้ค่าเสียหายให้เขาค่ะ
แล้วตำรวจทำความเห็นว่าไงครับอันนี้
อืม
ตำรวจลงความเห็นว่าเด็กประมาทและเด็กเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่ยังอายุแค่16แล้วก็เขาไม่เคยขับรถออกนอกถนน พอดีแม่ป่วยอยู่โรงพยาบาลไงคะพอดีไปผ่าสะโพกยังเดินไม่ได้
อืม ครับ
เด็กเขาก็เลยขับรถไปหาเพื่อน
อืม
ก็เลยไปชนกับปิกอัพ
ครับ
อืม
แล้วก็เขาก็ปรับว่าเด็กไม่มีใบขับขี่
ครับ
แล้วก็เด็กประมาท
ครับ ครับ
แต่ทางประกันเนี่ยจะให้เราชดใช้ให้เราเป็นฝ่ายผิด
อ่าฮะ ครับ
และอย่างนี้จะทำยังไงคะ
คราวนี้
อืม
ปรับว่าเด็กประมาทด้วยครับตำรวจอ่ะ
ค่ะเขาปรับว่าเด็กประมาท
แสดงว่าโดนทั้งสองข้อหาคือข้อหาเรื่องไม่มีใบขับขี่กับเด็กประมาทด้วย
ค่ะ
แล้วเขาปรับเขา
ประมาทแล้วก็
ครับ
แบบว่าเด็กเขาไม่มีใบขับขี่หรอกค่ะเด็กเขา
อ่า
ครับ
เพราะเด็กก็เพิ่งจะเรียน
ครับ
ช่างไฟฟ้าปีหนึ่งเอง
ครับ
ครับ
แล้วเขาปรับทางฝั่ง
ฝ
รถกระบะด้วยไหมเขาปรับเป็น
ั่งกระบะด้วยไหม
เราก็เสียค่าปรับค่ะพอเราเสียค่าปรับเสร็จทางประกันเนี่ยให้เราชดใช้ค่าเสียหายซ่อมรถที่ทางนู้นแต่ทางเราเจ็บเนี่ยเขาก็ไม่เคยมาดูเลยนะไม่เคยถามด้วยและเราเคยโทรไปหาเจ้าของรถ
ประมาทร่วมไหม ครับ
ว่าเขาบอกเขาไม่มีอะไรจะพูดเขาขอไปพูดในที่สถานีตำรวจอย่างเดียว
อืม
อืม
พอไปถึงสถานีตำรวจเขาบอกว่าเขายอม
อืม
เพราะว่าเพราะเด็กมันเป็นเด็กตอนนั้นเขาไม่คิดว่าเด็กเป็นเด็กนะฮะก็คิดว่าเป็นผู้ใหญ่
ครับ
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 เขาคิดว่าเด็กตายด้วย เขาก็เลยไม่
อืม
อืม
ยอมคุยด้วยพอทีหลังรู้ว่าเป็นเด็กแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาต่างคนต่างซ่อมแต่ประกันไม่ยอมนะคะ
อืม อืมเอาจริงๆถ้าฝั่งเขายอมเองต่างคนต่างซ่อมเนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนคุยประกัน
ใช่ประกันเขาบอกพี่ไม่ต้องพูดเลยเขาบอกพี่ไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมจัดการเองแต่
อืม
อืม
ทางนู้นนะเขายอมแต่ประกันเขาไม่ยอม
แล้วถามอีกอย่างตำรวจปรับฝั่งนู้นด้วยไหมครับ
อ่า
ค่ะ
ตำรวจปรับฝั่งนู้นด้วยไหมครับ
เขาไม่ปรับค่ะ
อืม
ตำรวจไม่ปรับฝั่งรถกระบะครับ
ถ้าไม่ปรับรถกระบะเขาปรับฝั่งเราฝั่งเดียวเขาบอกว่าเด็กไม่มีใบขับขี่แล้วก็เด็กก็
อืม
ประมาท
จริงๆตัวนี้มันคนละส่วนกันนะระหว่างไม่มีใบขับขี่กับการประมาทเนี่ยคือเมื่อกี้ที่อาจารย์
อืมใช่
ค่ะ
ไมค์ถามกับผมถามเนี่ยคือเพื่อดูว่ารูปคดีมันเป็นยังไงคือตอนนี้ถ้าตำรวจมองอย่างเงี้ยเนี่ยกลายเป็นเราเนี่ยฝ่ายผิด
ค่ะ
ใช่
อ่า
กลายเป็นเราผิดฝั่งเดียว
ค่ะ
ครับ
ประกันก็เลยมาเอาเรื่องเราไง
ค่ะ
ใช่
ค่ะเขาประกันเขาก็จะเอาเรื่องเรา
ครับ
อืม นะครับงั้นผมว่าคงต้องคุยกับทางเจ้าของรถแหละว่าให้เขาแจ้งประกันเขาว่าโอเคว่าเขายินยอมซ่อมเอง ครับ
แต่นี่เขาคือเราจะพูดคุยกับเขาประกันเขาไม่ให้เราคุยกับเจ้าของรถเลยเจ้าของรถนะเขาคุยกับเราเขาบอกว่า
ครับ
พี่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเด็กก็เจ็บเยอะ
ครับ อืม
และรถพี่ก็ใช้ไม่ได้ก็ต่างคนต่างซ่อมนะพี่
อืม อืมอืม
แต่ประกันเขาไม่ยอมและตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวคุณจะไปทุกข์ร้อนอะไรคุณเป็นทำประกันชั้นหนึ่งคุณผิดเขาก็ซ่อมให้คุณถูกเขาก็ซ่อมให้ใช่ไหมเขาก็ว่าอย่าง
ครับ อืม อืม ครับ
อ่า
นี้แ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ต่ประกันเขาไม่ยอม
ครับคือประกันเขาก็รักษาผลประโยชน์ของบริษัทเขาอันนี้ผมพูดตรงๆอะนะแต่ทีนี้ถ้า
อืม
ค่ะ
ถามผมว่าทำยังไงก็ทำเป็นเฉยๆไปเลย
อืม
ครับก็ประกันเดี๋ยวเขาก็ตามมาตามเสร็จแล้วเขาถ้าสุดท้ายเนี่ยจนถึงไปขั้นดำเนินคดีไปฟ้องร้องกันเนี่ยเรา
และ พี่ก็รอให้เขาฟ้องร้องเหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าพอพี่มีเพื่อนเป็นตำรวจหลายคนก็บอกว่าพี่
อือฮึ อืม
แสดงว่ารถปิกอัพเนี่ยเขาตัดหน้าเด็กมากกว่าเพราะเด็กมันชนกลางลำรถอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เพราะเด็กเด็กนะคงจะหลบไม่ทันอ่ะ
ครับ
เพราะ เขาก็ว่าอย่างนี้
ก็ผมมอง
ถ้าชนหัวหรือชนท้ายเนี่ยเราอาจจะผิด
ครับ อืม
แต่นี่มันชนกลางลำรถเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ครับ
จริงๆข้อกฎหมายมันอย่างนี้มันก็คือว่าในเลนหนึ่งเนี่ยมันขับได้คันเดียวไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยก็คือว่ามอ
ค่ะ ค่ะ